คนน่ะ
น้ำเอ้ย น้ำ
คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมต้องเคยเห็น Big Vision แว่นขยายไร้มือจับผ่านตาคุณผู้ชมมาบ้างแล้วนะครับ แว่นตาขยายที่ช่วยให้เราอ่านตัวอักษรเล็กๆได้ง่ายง่ายหากถามผมว่ามีประโยชน์ไหม <laughs> มันมีประโยชน์แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เราไปฟังผู้ใช้เขาพูดถึง Big Vision กันดีกว่าครับสามารถทำให้เราทำ
สามารถทำให้เราทำสิ่งที่ยากสำหรับเรากลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยค่ะ
อ่าจะยังจะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
ทำให้ทุกอย่างมันขยับขึ้นเอง
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
บาดย่างยังจนว่าไปนั่ง
หากเวลามันนอนแล้วมันนอนเฮิงนะมันเมื่อยนะมัน
เมื่อยย่างบ่
นอนกลางคืนนี่โอ้ย
เมื่อย
แม่ได้เป็นตื่น มันนอนกลนซอดซอดคืนเนี่ยพัดลมมาเปิดให้
เดี๋ยวจกปากก็ลูก เดี๋ยวจกปากเอาขึ้นเอาออกเอาออก
เออบักฟ้าน่ะบ่น่ะเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะ เอาแก้มเย้ ส่งให้เพื่อนเบิ่งเด้อส่งให้เพื่อนนะเบิ่งเด้อ ถ่ายบักฟ้าแน่ที่เอาถ่ายแต่มันยากนะครับ ถ่ายเอาเลยก็ไม่มันยาก
อือฮึ อืมเพิ่นมาชุบน้อง
กล้องวิดีโอกล้องหน้ามันแจ้งเนาะ
เออกล้องหน้ามันแจ้งกล้องหลังไม่แจ้งนะ
เอ้าแจ้งครับแจ้งแม่ นี่
<laughs>
กาที่อัดแล้วไงพ่อเบิ่งเลยลูกเอ้ย
แจ้งข้างนั่นคือกล้องหน้ามัน
เอ้ การนอนวัดกล้องนะกี้การเลยเอาวิดีโอ เออไปแม่ไปอาจารย์แม่
มาเพ่มาเพ่ มาไว้มาไว้เป็นหนา
เอ๊ะหลอกไหมจะอา
แหละ โอ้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 
เกี้ยงเออเอาไปให้นางงามนะ เอาไปไม่เท่าอ่ะ หิวเอาอ่ะ หิวเอาใส่มือ
เดี๋ยวจกปากนะลูก
ไป นางงามถ่ายนางงามยังเลย
ไปแล้วพวกไปทางเขา
นั่งเพิ่งเด้
อ่างหน้ากากแล้ว มันมีสองคนคือเดียวแล้ว
ได้หรือว่าบ้านนี้
ฮะ
เห็นแล้วบ้าน
ยังเขายัง มันแรงนะมาคืนนี่นะมาไปจ้ะผมเขาก็ไปเบิ้ง
สองคนบ้านนี้
เออมันเป็นสองคน
แน่
อีนี่นะมันซื้ออียังก็เขาเอามันไปเฮ็ด ไปผ่าตัด เป็นหน้ากากคือเดียว เมื่อยแล้วบ่ลูก น่ะเบิ่งกล้องลูก
น่ะเออก็ยอมก็ยอม